บนโลกนี้มีเลขบางตัวที่ไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดา มันคือประตูสู่สิ่งที่เราไม่ควรจะรู้ และบางทีอาจไม่ควรนั่งลงไปบนเก้าอี้เลขนั้นเลยด้วยซ้ำ วันนี้คุณกำลังจะได้ยินตำนานของเลขต้องสาปกับเลขแห่งการรอด ระวังไว้ให้ดี เพราะเรื่องนี้อาจเปลี่ยนวิธีคิดของคุณในการเลือกที่นั่งไปตลอดชีวิต ทุกคนเคยได้ยินว่าเลข สิบสาม คือเลขอัปมงคล แต่คุณรู้หรือไม่ว่า ความเชื่อนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่ใดที่หนึ่ง ในตำนานคริสต์ โต๊ะอาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซู มีคนร่วมโต๊ะ สิบสาม คน หนึ่งในนั้นคือยูดาสผู้ทรยศ หลังคืนนั้น พระเยซูถูกจับ และถูกตรึงไม้กางเขนในไม่กี่วันต่อมา ในตำนานนอร์ส เทพเจ้าลกกิเป็นแขกคนที่ สิบสาม ที่ไม่ได้รับเชิญ เขาเข้าร่วมงานเลี้ยงบนสวรรค์ และนำความตายมาสู่เทพแห่งความบริสุทธิ์ นั่นคือจุดเริ่มต้นที่เลข สิบสาม กลายเป็นเลขของความตาย ความสูญเสีย และสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เที่ยวบิน ที จี สองหกหนึ่ง ของสายการบินไทย ตกที่สนามบินสุราษฎร์ธานีกลางฝนหนัก ผู้โดยสาร หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน เสียชีวิตทันที หนึ่งร้อยหนึ่ง คน มีผู้รอดชีวิตเพียง สี่สิบห้า คน หนึ่งในนั้นมีชายคนหนึ่งที่ทุกคนรู้จักดีในเมืองไทย เขาชื่อว่าเจมส์ เรืองศักดิ์ เขาเล่าว่า ตอนเกิดเหตุ เขานั่งที่ สิบเอ็ด เอ เบาะติดหน้าต่าง ใกล้ปีกเครื่องบิน วินาทีที่เครื่องบินกระแทกพื้น เสียงกรีดร้อง เสียงระเบิด เสียงเศษเหล็กปะทะกันดังสนั่น เจมส์หลุดจากที่นั่ง โดนแรงเหวี่ยงเข้าพื้นห้องโดยสาร เขาคลานออกมา ผ่านซากโลหะที่มีเปลวไฟลุกไหม้ มือเขากรีดกับเหล็กจนเลือดไหล แต่เขารอดมาได้ แพทย์บอกว่าเขารอดมาอย่างปาฏิหาริย์ แต่เขารู้ว่ามีบางอย่างในเงามืดที่พาเขาออกมา ตัดมาที่เหตุการณ์อีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า เที่ยวบิน เอ ไอ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ของสายการบินแอร์อินเดีย บินจากอเมดาบัดไปลอนดอนแกตวิก เครื่องบินพุ่งตกไม่ถึง สามสิบ วินาทีหลังจากบินขึ้น ชนเข้ากับอาคารหอพักนักศึกษาแพทย์ เกิดเพลิงไหม้รุนแรงและระเบิดหลายจุด ผู้โดยสารและลูกเรือเสียชีวิตทั้งลำ สองร้อยสี่สิบสอง คน ยกเว้นคนคนเดียว เขาชื่อว่าวิชวาส คูมาร ราเมช ชายวัย สี่สิบ ปี ชาวอังกฤษเชื้อสายอินเดีย เขารอดชีวิตอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะเขานั่งที่ สิบเอ็ด เอ มีการเปรียบเทียบทันทีว่า ผู้รอดชีวิตจากสองเหตุการณ์ ห่างกันเกือบ สามสิบ ปี กลับนั่งในที่นั่ง สิบเอ็ด เอ เหมือนกัน ตำแหน่งเบาะเดียวกัน แถวเดียวกัน จุดใกล้ประตูฉุกเฉินเหมือนกัน รอดจากซากเครื่องบินแตกละเอียดได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่น่าขนลุกกว่า ผู้โดยสารคนหนึ่งบนเที่ยวบิน เอ ไอ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ถูกจองให้นั่งที่ สิบสาม เอ แต่ในรายชื่อของสายการบินไม่มีข้อมูลคนคนนั้น ไม่มีการโหลดสัมภาระ ไม่มีข้อมูลเช็คอิน ไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดตอนขึ้นเครื่อง และไม่มีใครนั่งเก้าอี้เบอร์ สิบสาม เอ จริงๆ นักกู้ภัยคนหนึ่งเล่า เขาเข้าไปค้นหาศพผู้โดยสารหลังเหตุการณ์ เขาเห็นร่างหนึ่งเดินออกจากซากเครื่องอย่างช้าๆ เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง มีเขม่าวควันเต็มตัว เขารีบวิ่งเข้าไปหา แต่ชายคนนั้นหายวับไปต่อหน้า ไม่เหลือแม้แต่รอยเท้า นอกจากคราบดำบนที่นั่งแรก สิบสาม เอ และเศษเล็บมนุษย์ที่ไม่มี ดี เอ็น เอ ตรงกับผู้เสียชีวิตคนใด บางคนเริ่มเชื่อว่าเลข สิบเอ็ด เอ คือเลขตัดกรรม ที่นั่งที่ได้รับโอกาสที่สองจากโชคชะตา เพราะเลข สิบเอ็ด มีรูปร่างเหมือนเสาสองต้น เหมือนทางเข้าและทางออก แต่เฉพาะคนที่ฟ้าลิขิตเท่านั้นที่จะได้นั่ง บางคนถึงกับเรียก สิบเอ็ด เอ ว่าประตูสวรรค์บนเครื่องบิน ในขณะที่เลข สิบสาม คือทางลงสู่นรก โรงแรมหลายแห่งทั่วโลกไม่มีห้องหมายเลข สิบสาม แต่บางแห่งมีและถูกล็อกตลอดเวลา มีคลิปจากโรงแรมแห่งหนึ่งในยุโรป พนักงานได้ยินเสียงน้ำไหลในห้อง สิบสาม ทั้งที่กุญแจห้องถูกเก็บไว้ในตู้ล็อกนิรภัย เมื่อเปิดห้อง พบเพียงอ่างอาบน้ำที่เต็มไปด้วยเลือดสดๆ แต่ไม่มีร่าง ไม่มี ดี เอ็น เอ ไม่มีอธิบายได้ เสียงในกล้องวงจรปิดตอนเที่ยงคืน ได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบว่า ที่นั่งฉันคือ สิบสาม เอ เลข สิบสาม และเลข สิบเอ็ด ไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดา พวกมันเหมือนประตู ประตูที่บางครั้งเปิดแค่ครู่เดียว เพื่อรับคนหรือส่งใครออกมา สิบเอ็ด เอ อาจเป็นเพียงที่นั่งธรรมดา แต่ในวันหนึ่งที่ไม่ธรรมดา มันอาจเป็นที่นั่งเดียวที่คุณรอด ส่วน สิบสาม เอ อาจไม่มีใครนั่ง เพราะมีบางสิ่งนั่งอยู่ก่อนแล้ว ถ้าคุณกำลังจะขึ้นเครื่องบิน ลองมองหาเบาะ สิบเอ็ด เอ แล้วจองไว้ก่อนใคร แต่ถ้าเบอร์ สิบสาม เอ ว่าง อย่าหลงดีใจ เพราะบางครั้ง ที่นั่งว่างที่สุด อาจไม่ว่างจริงๆ